โอเค ทรราชน้อยกด3จ้ะ ทรราชน้อยผู้รับทรัพย์ โอมเพียง นะใบที่1จ้ะ ได้ไพ่ปวดหลังถูกแทงข้างหลังไม่ค่อยสบายตัวทะเลาะอะไรกับใครมาหรือยังพร้อมทะเลาะนะช่วงนี้มันหงุดหงิดหงุดหงิดแต่บางคนก็เลือกที่จะเงียบอันนี้เป็นสิ่งที่ดี เรื่องบางเรื่องทะเลาะไปก็เท่านั้นนะคะปวดใจปวดตัวปวดหลังแต่งานกำลังมานะงานโดดเด่นแต่ข้อเสียคืออย่า alert อย่าทำอะไรเร็วอย่ารีบเพราะมันมีโอกาสที่จะพลาดได้นะจ๊ะ บางทีช่วงเนี้ย อะไรอะเข็มกลัดเข็มหมุดตำมือทิ่มมือ นะคะ หัวหน้าค่อนข้างจะเข้มงวดแต่ประตูเปิดนะตั้งแต่30 31เนี่ยนะคะตำแหน่งแฟนก็ไม่เสียหายตำแหน่งบริวารไม่ค่อยสู้ดี บางทีบริวารป่วยบริวารไม่สบายหรือเขาหงุดหงิดเราหงุดหงิดทะเลาะกันลูกเต้าบริวารเนี่ยเนาะบางทีน้องหมาน้องแมวก็ไปกัดใคร หรือทำให้เรารู้สึกปวดหัวก็ได้ ในนี้มันบอกว่ามิตรภาพใหม่ๆ เกิด มิตรภาพเก่าๆคงอยู่แต่ระวังเรื่องของการทะเลาะ บางคนทะเลาะไปแล้วมีโอกาสทะเลาะอีกวันสองวันนี้เพราะฉะนั้นข่มอารมณ์เอาไว้นะคะสุขภาพยังไม่ค่อยดีนะถ้ามีโรคประจำตัวโรคเก่าโรคเดิมเนี่ยระวังมันจะกำเริบอยู่ดีมันเป็นปุบปับช่วงขาช่วงท้องลงไปไม่ดีบางทีอยู่ดีๆ เสียดท้องเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่าบางทีท้องเสียบางคนมีปัญหาฉี่กระปิดกระปอยใครมีปัญหาเรื่องความดันมีปัญหาเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะอาการปวดหลังนั่งผิดท่าดูแลตัวเองนิดนึงใครที่เพิ่งผ่าตัดมาเป็นจังหวะของการพักฟื้นดูแลตัวเองให้ดีจ้ะนะประตูเปิดจนถึงวันที่1เลยแต่ว่าวันที่31เนี่ยจะหงุดหงิดเรื่องคนนิดนึงมีดวงต้องไปหาหมอนะจ๊ะบางคนก็จะไปหาพยาบาลบางคนไปหาหมอนวดเนาะนะคะใจคิดหลายอย่าง ไพ่บอกว่ามโนบางทีคิดมากไปเองที่ทะเลาะกับคนอื่นก็มโนคิดเอาเองว่าเขาเป็นแบบนี้คิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วเราก็ พลาด ทะเลาะ หรือเกิดปัญหานะคะต้องไม่คิดไปก่อนนะอันนี้เวลาที่ลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ยบางทีคิดว่ามันจะดีแบบนั้นแบบนี้บางทีมันจะยังไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรือว่าคิดว่าคนนั้นคนนี้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้บางทีเขาไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดอาจจะดีมากกว่าก็ได้นะคะเนาะ ประตูปิดวันที่3ตกตำแหน่งบ้านด้วย บางคนย้ายบ้านบางคนย้ายที่ทำงานบางคนคนที่บ้านป่วยบางคนไปงานขาวดำหรือได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นแต่ถ้าจะเดินทางไปไหนในช่วงนี้นะคะต้องระวังนิดนึงห้ามขับรถเร็วห้ามใจร้อนนะคะเพราะดวงมีเคราะห์เบาๆนะประตูเปิดวันที่4ประตูเปิดวันที่5อ่ะสุดท้ายดีจ้ะอาจจะมีมรสุมบ้างอาจจะเจอปัญหาบ้างแต่ในนี้บอกเลยว่าผู้วิเศษจะนำพาโอกาสดีๆการเจรจาพูดคุยเรื่องงานเรื่องเปิดตัวธุรกิจนะเรื่องขออะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเซ็นสัญญาได้ตกงานจะได้งานคุยเรื่องงานจะได้งานได้แฟนได้รักได้ผู้ชายหรือได้เงินปากดี เงินเข้า ได้รัก ได้กำลังใจอันนี้ไพ่ดีนะเพื่อนเก่าๆคนเก่าๆจะกลับมาเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนเก่าคือของขวัญอันล้ำค่าเพื่อนใหม่ อะยังไงนะเพื่อนเก่าคือของขวัญเพื่อนใหม่คือกำไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รักษาเอาไว้ทั้งสองคนนี่แหละนะจ๊ะนะอ่ะ นะคะตำแหน่งแฟนก็โอเคนะ ตำแหน่งงานดีเป็นจังหวะดีเรื่องงานเรื่องเงินเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คนค้าคนขายให้ขยัน จะรับทรัพย์ได้เงินก้อนเป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็กตามอาชีพที่เราทำนะแต่เป็นจังหวะดีเรื่องของการค้าขายรวมไปถึงหลายๆคนก็มีโอกาสจะได้งานที่เงินดีนะคะ การเซ็นสัญญาการสมัครงานการคุยงานการลุยงานโอเคหมดเลยอย่างหนักเบาๆอย่างที่แบบหนักๆถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนะในนี้มันบอกเลยว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินแย่ๆจริงๆเนี่ยจะมีคนช่วยหรือขอเจรจาผัดผ่อนได้เอาตัวรอดได้จากสัปดาห์นี้เพียงแต่ว่าปัญหามันก็คืออะไรที่หวังไว้จะไม่ได้หรอกแต่มันจะได้ที่ดีกว่าเพราะผู้วิเศษเขารอเปิดประตูช่วยเหลือเราอยู่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในศีลในธรรมทำเรื่องไม่ดี อันนี้แย่หน่อยถ้าอยู่ในศีลในธรรมอันนี้ดี ดวงบุญดวงมันส่งเสริมมันหนุนดวงเพิ่มขึ้น นะคะแต่ถ้าทำเรื่องไม่ดีหรือบริวารสร้างปัญหาหรือเจอปัญหาเก่าเอาตัวรอดได้จ้ะนะคะประตูเงินล่ะเป็นยังไงประตูเงินดีบ้างไม่ดีบ้าง ถ้าหนี้เก่าหรือวางแผนเรื่องเงินผิดพลาดใช้เงินผิดประเภทเหนื่อยนิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกว่าจัดการได้นะจ๊ะสัปดาห์นี้สู้จ้ะ จะมีดวงเดินทางไปที่เก่าๆเจอเพื่อนเก่ามีโอกาสกลับมาดีกันถ้ามีปัญหากับคนที่เรารักหรือมีปัญหากับแฟนนะคะ เนาะ ตกงานก็เปลี่ยนงานได้เหมือนกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ไพ่ดี ถ้าไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละเพราะบางทีถ้าใจร้อนจะมีปัญหานะคะเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักเป็นรักที่ไม่คาดคิดหรือเป็นคนที่ถูกใจอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าปากบอกว่าไม่ไม่ฉันเพิ่งผิดหวังเรื่องรักมาฉันไม่เคยสนใจในเรื่องของความรักสงสัยสัปดาห์นี้จะมีฟีลหัวใจเต้นแรง นะคะคนมีคู่อยู่แล้วมีการวางแผนว่าจะเอายังไงกับชีวิตเธอจะลงทุนแบบไหนฉันจะลงทุนอะไรให้เธอดีเราจะเอายังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์เป็นจังหวะที่จะมาพูดคุยกันเป็นไปในทางในที่ดีด้วยจะแต่งงานจะกู้บ้านจะซื้อรถด้วยกันเนาะถือว่าโอเคเลยคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วรักษาเอาไว้ให้ดี อย่าใช้อารมณ์นะจ๊ะเนาะเพราะมันมีดวงที่จะทะเลาะกันด้วยนะที่เตือนเนี่ยต้องระวังส่วนใครที่รักๆเลิกๆรักผิดระเบียบ นะคะยังดำเนินไปเรื่อยๆนะ ยังไม่ขาดกันง่ายๆเพราะส่วนหนึ่งอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้สีเขียวจ้ะ สีเขียวเกี่ยวทรัพย์นะคะสีขาวสีเหลืองนวลการทำบุญเสริมดวงเนาะช่วงนี้อย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์เจ้ากรรมนายเวรมาจาก ปัญหาเก่า มาจาก การตัดสินใจที่ผิดพลาดมาจากอารมณ์ของตัวคนเองอย่าให้เกิดซ้ำการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ปล่อยปลาหน้าเขียงเติมน้ำมันตะเกียงหรือสวดอิติปิโสเกินอายุสักหน่อยจะเสริมดวงดีมากถ้าไม่ค่อยได้สวดมนต์อยากจะให้สวดแต่ถ้าสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาสวดมนต์แต่ว่าเผลอทำเรื่องไม่ดีพยายามเบาลงหน่อยก็จะดีเนาะเป็นไหมที่แบบว่าชอบทำบุญแต่ก็เผลอทำเรื่องไม่ดี ชอบบ่นว่าคนนั้นคนนี้ก็เป็นบาปนะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะเนาะเพราะฉะนั้นเบาลงหน่อยได้ก็จะดีสวดมนต์แล้วใจต้องดีด้วยนะคะนะสวดมนต์ไหว้พระแล้วถือศีลแล้ว เรื่องไม่ดีเราก็ต้องลดลงไปด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสู้ๆจ้ะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยดวงดีแต่เดือดร้อนเพราะบริวารสู้ๆจ้ะนะคะมาต่อเรื่องโชค โชคไม่ค่อยเด่นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะให้โชคนะจ๊ะเนาะการเดินทางเลขแดนไกลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะวันที่ไม่ค่อยดีมีวันที่3เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้เด่นในเรื่องของการเสี่ยงนะคะจริงๆเนี่ย30 31ประตูก็ไม่ได้เปิดแบบ 100% น่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เลี่ยงวันเดียวคือวันที่3นอกนั้นมีลุ้นนิดหน่อยอย่าเล่นเยอะนะจ๊ะเลขตามหน้าไพ่601จ้ะสัปดาห์นี้มันจะไปเด่นเรื่องงานนะไปโฟกัสเรื่องงานเนาะขยันทุ่มเทเรื่องงานดีกว่า